กินแต่ข้าวเช้ามื้อเดียวค่ะ แต่น้ำหนักไม่ลงเลย โอ้โห คำถามนี้นะครับ ใครติดปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ แชร์ไปเลยครับ แชร์ไปให้คนที่เรารู้ว่าติดปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ ได้เข้ามาฟังนะครับ ใครฟังคลิปนี้จบนะ จะเลิกงง แล้วก็จะไม่กินข้าวเช้ามื้อเดียวแน่นอนนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้เลยครับ ปัญหาหลักๆใหญ่ๆมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ที่น้ำหนักไม่ลง แฟตไม่ลงนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ไม่ได้เกี่ยวกับมื้ออาหารครับ ไม่ได้เกี่ยวว่าเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน หรือกินดึกกินเย็นกินเร็วอะไรต่างๆนานา ไม่เกี่ยวกับมื้ออาหารครับ อยู่ที่พลังงานต่อวันที่เราต้องการได้รับครับ มันไม่เพียงพอ มันไม่เพียงพอครับ เราเคยได้ยินไหมครับ ยิ่งผมเคยทำคลิปไปนะว่า กินน้อยก็แล้ว ทำไมอดอาหารก็แล้ว ทำไมน้ำหนักไม่ลง อันเนี้ยเหมือนกันเลยนะครับว่ากินข้าวเช้ามื้อเดียวอ่ะ ทำไมน้ำหนักมันถึงไม่ลงสักที ทำไมแฟตมันถึงไม่ลงสักที ก็เพราะว่าเรากินน้อยมากเกินไปครับ เอ้าพี่ แล้วมันไม่ถูกเหรอ อยากลดน้ำหนัก อยากลดไขมัน อยากลดน้ำ อยากลดความอ้วนเนี่ย มันก็ต้องกินน้อยลงถูกต้องไหมครับ มันก็ต้องกินน้อยลงดิพี่ น้ำหนักมันถึงลง เพราะถ้ากินเยอะก็อ้วนเหมือนเดิมสิ มันทั้งถูกและทั้งผิดครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าสมมติว่าเราพูดแบบนี้นะ ว่าถ้าเกิดว่ากินน้อยเนี่ย แล้วน้ำหนักมันลงนะ เราจะไม่เจอกันในช่องนี้ครับ ทุกคนจะไม่มาดูคลิปนี้ของผม ทุกคนจะหุ่นดีกันหมดแล้วนะครับ ทุกคนจะหุ่นดีกันหมดเลย จะไม่มาเจอกันเลยในวันนี้นะครับ ทุกคนจะไปทำอะไรต่างๆนานาที่ไม่ใช่มาดูช่องผมอะนึกออกป่ะ ถ้าเกิดว่ากินน้อย แล้วน้ำหนักมันลงได้ แล้วแฟตมันลงได้ ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ที่เรามาเจอกันในวันนี้นะ เพราะว่าน้ำหนักมันไม่ลงไง กินน้อยไง กินไม่ถึงไง น้ำหนักมันเลยไม่ลงนะครับ แฟตมันเลยไม่ลงไง เราเลยมาเจอกันมาเราเลยมาเจอกันในวันนี้นะครับ เพราะร่างกายครับ มันมีกระบวนการ save ตัวเองอยู่นะครับ มันมีกระบวนการ save ตัวเอง save ยังไงพี่ ถ้าเกิดว่าเรากินน้อยมากๆ หรือว่าเราได้รับพลังงานต่อวันในปริมาณที่น้อยมากๆนะครับ ร่างกายในช่วงแรก ร่างกายจะเอาพลังงานสะสม ไอ้พลังงานสะสมคืออะไร คือไขมันครับ คือไขมันที่เรากินเข้าไปนั่นแหละ เอาออกมาใช้เป็นพลังงาน ค่อยๆทยอยออกมาใช้เป็นพลังงาน อารมณ์เหมือนประมาณเราไปติดเกาะอะ อารมณ์เหมือนแบบน้องๆหมูป่าไปติดเกาะ แล้วเขาแบบผอมลงผอมลงผอมลงแบบนั้นน่ะ แล้ว แล้วเขาอยู่ได้แบบนั้นโดยที่เขาไม่ได้กินข้าวมานานหลายวัน อันนั้นก็คือเขาเรียกว่า อืม มัน มัน มันสุ่มเสี่ยงแล้วอะ มันเป็นเหตุการณ์ที่มันคาดไม่ถึงอะ ร่างกายเลยมีไอกระบวนการตรงนี้มารองรับนะครับ เอาไขมันสะสมออกมาใช้เพื่อผดุงชีพ ผดุงชีวิตให้มันใช้ได้อยู่ต่อไปแบบนั้นนะครับ แต่ในความเป็นจริงอะครับ เราทำแบบนั้นได้ไหมครับ เราสามารถจะแบบ ห้า หก เจ็ด วันไม่กินอะไรเลย สิบ วันไม่กินอะไรเลยแบบนั้นได้ไหมครับ ไม่ได้ ถูกไหมครับ แล้วทีนี้พอเรากินน้อยลงน้อยลงนะครับ ช่วงแรกร่างกายเอาไขมันออกมาใช้จริง ค่อยๆออกมาใช้จริง แต่พอระยะหนึ่งผ่านไป ซึ่งไม่นานด้วย เดือนสองเดือนประมาณนั้นผมให้เต็มที่นะครับ ร่างกายจะเริ่มเรียนรู้ว่า อ๋อ พลังงานต่อวันมันได้น้อยนะ แล้วถ้าเกิดเราดึงพลังงานสะสมออกมาใช้แบบนี้ ดึงไปเรื่อยๆเนี่ย พลังงานสะสมหมดตายนะครับ พลังงานสะสมหมด ร่างกายตาย ร่างกายอันตรายนะครับ มันก็เลยจะเริ่มหยุด เริ่มชะลอ เฮ้ย ใจเย็น อย่าเพิ่งออกมาใช้ ถ้าใช้หมดเดี๋ยวตายนะครับ เดี๋ยวใช้หมดเดี๋ยวตาย แล้วเราทำไงครับ เราก็งง อ้าว กินก็น้อยแล้ว อดอาหารก็น้อยแล้ว อดอาหารก็แล้ว ทำไมน้ำหนักมันไม่ลง เฮ้ย จากกินน้อยกลายเป็นว่า อดอาหารเลยไหมลองกินน้อยลงไปอีกไหมน้อยลงไปอีกน้อยลงไปอีกสุดท้ายเราก็สู้ร่างกายไม่ไหวครับพอเรากินน้อยไปมากๆแล้วน้ำหนักไม่ลงไม่ได้เป้าหมายที่เราต้องการเราก็จะเลิกเลิกแล้วกลับมาทำอะไรครับกลับมากินพอเรากลับมากินระเบิดไซส์เลยทีเนี้ย fat เพิ่มน้ำหนักเพิ่มตัวแบบโอ้โหมโหฬารอลังการงานสร้างนะครับน้ำหนักก็จะพุ่งแบบนั้นแหละนะครับแล้วก็จะกลายเป็นปัญหาที่เราต้องมานั่งแก้แล้วสิ่งที่ควรทำให้ถูกต้องคืออะไรรู้ไหมครับควรต้องกินให้ถึงกินให้พอถ้าเกิดคนใหม่ๆเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่ต้องกังวลว่าไอ้กินให้ถึงกินให้พอของพี่คืออะไรไม่ต้องสนใจครับกินข้าวให้ครบสามมื้อไปก่อนข้าวสามมื้อมีอะไรบ้างบางคนบอกเฮ้ยพี่หนูกินครบสามมื้อนะแต่มื้อนึงเป็นสลัดผักมื้อนึงเป็นผลไม้ไม่เอานะครับสามมื้อของผมคือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีเกลือแร่วิตามินเหมือนอาหารหลักห้าหมู่ที่เราเรียนมาตอนเด็กๆอ่ะแบบนั้นนะครับกินให้ครบสามมื้อลองงดก่อนไหมน้ำหวานของหวานของมันของทอดงดไปก่อนพวกนั้นนะครับเรากินในปริมาณน้อยนะไอของหวานของมันของทอดแต่แคลอรี่มหาศาลแต่อาหารหลักที่เราต้องกินในแต่ละวันดูเหมือนมันจะเยอะนะแต่แคลอรี่ไม่เกินนะครับเราทำแบบนั้นก่อนปรับตัวแบบนั้นก่อนเพื่อให้ระบบเผาผลาญขึ้นมาดีขึ้นแล้วค่อยๆลองซิออกกำลังกายเพิ่ม cardio เพิ่มไหมนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากจริงจังขึ้นไปเอาลองคำนวณอาหารดูซิว่าต้องการเท่าไหร่ยังไงบ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องการเท่าไหร่นะครับแล้วเฮ้ยถ้าอยากจะ diet ต้องลดอะไรบ้างต้องเพิ่มอะไรบ้างแล้วเนี่ยมันถึงจะถึงเป้าหมายครับไม่ควรเด็ดขาดที่จะอดอาหารไม่ควรเด็ดขาดที่จะกินข้าวแค่มื้อเดียวนะครับแล้วก็ไม่ควรเด็ดขาดที่จะกลัวแป้งนะครับมันไม่มีอะไรต้องกลัวเลยนะครับถ้าเกิดเรารู้ว่าเรากินอะไรเข้าไปเราทำอะไรอยู่แล้วเราจะออกออกยังไงเราจะเล่นกับร่างกายตัวเองยังไงนะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับที่กำลังหลงทางอยู่แล้วกันกำลังเข้าใจผิดอยู่แล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดมาเจอคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์แชร์ให้กับทุกๆคนที่เราเห็นว่าเฮ้ยเขากำลังทำผิดๆอยู่นะเพื่อหรือเขากำลังทำแบบที่อ่าเข้าใจผิดอยู่อะครับให้เขารู้นะครับและให้ให้เขาค่อยๆปรับตัวขึ้นมานะครับก็อยากจะเป็นกำลังกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆครับแล้วเดี๋ยวมันจะถึงเป้าหมายใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับในทุกวันผมจะมีคลิปใหม่มาลงแล้วก็จะมาไลฟ์ทุกวันนะแล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์สามเดือนอยู่แก้ปัญหาอันนี้โดยเฉพาะครับ ปัญหาเนี้ยผมเจอบ่อยมากและนักเรียนออนไลน์ส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหานี้นะครับน้ำหนักไม่ลง กินน้อยๆมาน้ำหนักไม่ลงใช้ยาลดน้ำหนักมาแล้วน้ำหนักไม่ลงกินอาหารเสริมผิดวิธีมาแล้วน้ำหนักไม่ลง skinny fat yo-yo effect น้ำหนักตัน fat ตันไม่ลงแล้วเนี่ยทำได้หมดแก้ได้หมดในคอร์สเทรนออนไลน์สามเดือนนี้นะครับโดยสิ่งที่จะได้เลยคืออันที่หนึ่งโปรแกรมอาหารส่วนบุคคลต้องกินอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินเท่าไหร่บ้างนะครับผมคำนวณให้หมด ไม่ต้องคำนวณแคลอรี่เองกินตามง่ายๆเลยนะครับไม่มีอดอาหารนะครับไม่มีไข่ต้มไม่มีไข่ต้มแน่นอนนะครับกินสบายๆเลือกกินได้นะครับส่วนที่สองนะครับโปรแกรมฝึกนะครับต้องออกกำลังกายยังไงบ้างพี่ตัวอ้วนๆมาใหญ่ๆมาไม่เคยเลยทำได้ไหมทำได้นะครับแล้วแต่เลเวลแต่ละคนผมเป็นคนดูแลเป็นคนออกแบบตารางฝึกให้นะครับอันนี้คือส่วนที่สองส่วนที่สามโปรแกรม cardio นะครับต้อง weight เอ่อต้อง cardio ยังไงบ้างโซนหัวใจคืออะไรต้องหัวใจเต้นเท่าไหร่ถึงจะอยู่โซนไหนโซนไหนลดไขมันได้ดีที่สุดแล้วต้องไปโซนอื่นไหมหรือมีวิธีหรือมีเทคนิคอย่างอื่นอะไรยังไงบ้างช่วยให้ดึง visceral fat หรือว่าไขมันช่องท้องที่มันอยู่เนี่ยตามท้องออกมาใช้ได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยต้องทำยังไงเนี่ยอันนี้ผมดูแลหมดนะครับเป็นคอร์สออนไลน์ตลอดสามเดือน เทรนผ่านไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครสนผมดูแลเองนะไลน์ส่วนตัวหนึ่งหนึ่งเดียวๆกับผมเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นไลน์กลุ่มนะครับ ใครสนใจนะครับ คลิกลิงก์ที่หน้า bio ที่หน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับกำลังจะไปถึงแสน sub ครับ